อากาศในวันฝนตกเย็นๆแบบนี้เรามาแกงอ่อมหมูสามชั้นทานกันดีกว่านะคะทุกคน นี่คือสูตรปิ้ง ตามนี้เลยนะคะ ชอบผักมากน้อยเพิ่มเติมกันได้เลยจ้า แล้วมาโขลกพริกกันก่อนเลยนะคะ โขลกพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นก็ตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะ ที่เราทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วมาโขลกให้เข้ากันเลยค่ะ พอโขลกเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ ที่เราจะใช้แกงอ่อมจ้า ตักพริกตะไคร้หอมที่เราโขลกไว้แล้วลงไปในหม้อแล้วก็มาคนให้เข้ากันให้หอมเลยละค่ะ กลิ่นหอมมากๆแล้วเราก็เอาหมูสามชั้นของเราลงเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยล่ะค่ะ หอมสมุนไพรมากเลย พอหมูสามชั้นเราเริ่มจะมีสุกๆแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ สองทัพพีค่ะ รวนๆให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำล้างครกของเรานั่นเองค่ะ ยังมีพริกอยู่ในครก เราก็เทน้ำใส่ แกงอ่อมไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะทุกคน ปิดฝาให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่มะเขือลงไปก่อนเลย เพราะมะเขือจะสุกช้ากว่าคนอื่นเขานะคะ ใส่มะเขือลงไปก่อน แล้วก็ปิดฝาอีกรอบนึงนะคะ น้ำเดือดหมูเราสุกผักเราสุกแล้ว มาใส่ผงนัวลงไปอีกสักหน่อยนะคะ ตามด้วยผักต่างๆเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เปิ้ลใส่เป็นมีกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบแมงลักเลยค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ แป๊บเดียวผักก็สุกแล้วค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ แซ่บอีหลีเด้อจ้า